สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เปิ้ลก็มีวิธีการทำทรงผมสุภาพ สาม แบบ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ทรงแรกกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการทำนะคะ ก็เริ่มด้วยการเกล้าผมหางม้าธรรมดานะคะ จากนั้นก็ถักเปียนะคะ ไปจนสุดปลายผมเลยนะคะ ถักเสร็จแล้วก็ใช้หนังยางสีดำรัดที่ปลายผมนะคะ จากนั้นก็ใช้กิ๊บสีดำนะคะ เก็บผมนะคะ เก็บปลายผมที่เหลือนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้โบสีดำนะคะ มาผูก วิธีการผูกโบก็ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ผูกเสร็จแล้วก็จัดทรงให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูทรงผมที่สองกันต่อเลยนะคะ มัดผมแบบหางม้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะมัดแบบหลวมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปลายผมนะคะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีอุปกรณ์นะคะ ก็ใช้อุปกรณ์ได้เลยนะคะ เราจะสอดเข้าไปสองครั้งนะคะ ครั้งที่สองก็คือเป็นการเก็บปลายผมนะคะ จากนั้นก็ใช้กิ๊บดำนะคะ เก็บปลายผมอีกทีหนึ่ง แล้วก็เก็บลูกผมเนาะ ฉีดสเปรย์ เสร็จแล้วก็ใช้โบดำนะคะ ผูกติดกับกิ๊บดำ แล้วก็มาติดที่ผมอีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ มาดูทรงผมแบบที่สามกันต่อเลยนะคะ แบ่งผมเป็นสองช่อนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆบิด ผมนะคะ บิดไปจนสุดผมเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะถักเปีย ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้หนังยางสีดำรัดผมไว้นะคะ บิดเกลียวผมทั้งสองด้านเลยนะคะ วิธีนี้อาจจะเมื่อยมือนิดนึงนะคะ บิดเสร็จแล้วก็ใช้หนังยางสีดำเก็บผมเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ นำปลายผมทั้งสองด้านมัดรวมกัน แล้วก็ หมุนเกลียวบิดเกลียวผมเข้าไปปลายผมเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ ดึงหนังยางที่เรารัดไว้ สองข้างออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้โบสีดำมามัดผมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบไอเดียในการทำทรงผมแบบสุภาพของเปิ้ลนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบวิดีโอของเปิ้ลนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ